ขอเชิญร่วมทำบุญงานประเพณีสรงน้ำกูครูบาอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเหียงกองงามในวันศุกร์ที่20และวันเสาร์ที่21มิถุนายน 2557 วันศุกร์ที่20มิถุนายน 2557 เวลา 7 โมงเมื่อเช้าทำบุญตักบาตรเวลา 9 โมงชมการแข่งขันเปตองประชาชนทั่วไปและผู้สูงอายุตลอดทั้งวัน คณะศรัทธาตกแต่งเครื่องไทยทานกลางคืนชมคณะอุดมนาฏศิลป์ ในวันเสาร์ที่21มิถุนายน 2557 เวลา 7 โมงเมื่อเช้าทำบุญตักบาตรเวลา 7:39 น.พระสงฆ์พิธีสวดมุทิตาสวดถวายพรพระถวายเครื่องไทยธรรมเวลา 9 โมงชมการแข่งขันประกวดตีกลองมองเซิงเวลาบ่ายโมงชมการประกวดแข่งขันตีกลองหลวงล้านนาสมโภชถ้วยแชมป์กลองหลวงล้านนาพระราชทานพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พร้อมแล้วจะแข่งกองหลวงชุดที่หนึ่งหน้าบัดนี้ขอฟังเสียงหวาน
และชมลิเกตลอดทั้งวันพร้อมเปิดฮื้อคณะศรัทธาสรงน้ำกูครูบาอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเหียงกองงาม
สวัสดีครับพี่
เวลา 4 โมงแลงคณะศรัทธาวัดป่าเหียงกองงามแห่เครื่องไทยทานเข้าร่วมถวาย กลางคืนป้ากับลำวงคณะแม่ข่าวโตน จึงขอเชิญชวนคณะศรัทธามาร่วมทำบุญในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันในงานประเพณีสรงน้ำกู่ครูบาอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเหียงกองงามในวันศุกร์ที่20และวันเสาร์ที่21มิถุนายน 2557